แต่แม่งบ้านเขามันเหมือนบ้านเขาเลย รถวิ่งเลน
บ้านเขา
เลนคนละเลนกัน
บ้านเขา คนก็บ่มีย่างเป็นทาสบ่เห็นเลย
หมาทั้งตัวบ่มีเลยอะมอไซค์บ่มีอ่ะอยู่เมืองนี่อ่ะ
บ่มีคนย่างเป็นทาสเลยมันน่ะ
ถ้ามาประเทศนี้บ่ต้องย้านได้เมียนะ มายิงแม่งบ่มีไอ้เหี้ย <laughs> มันยิงบ่เห็นมีสักคนเลย ประเทศนี้เป็นเมืองที่บ่มีผู้หญิงครับ ขึ้นสิบล้อมา ไม่กล้าเจ็ดร้อย แต่แทงบ่มีเลยไม่ไม่กล้าเจ็ดร้อยอยู่นี่แม่งเจ็ดร้อยเก้าแล้วเขาจอกไม่กล้าพันละ ประเทศเขา นั่น ดูเมืองบ้านบ่มีนะครับมีแต่ตึกแถวเนี้ย นี่หนาหนาวิไลหนาจะมีผู้หญิง แต่บ่มีหรอกรักเดียวใจเดียว ดูนู่นรถเขาอะเก่าเขาทิ้งหมดอะ มันเหมือนไทยครับซ้อมแล้วซ้อมอีก เขาแม่ง ดูดิรถดีๆเขาจอดทิ้งหมดอะ เนี่ย จอดทิ้งหมดอะ มินิคูเปอร์ อันนี้เต้นรถ เนี่ยจอดทิ้งหมดอะรถพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย นั่นเปอร์เช่ เปิดประทุนด้วย ถนนเขาเอี่ยมสะอาดนะนะสะอาดกับบ้านเรา
ใช่
นี่แท็กซี่นะคันลายๆหน่อยนะคันหลัง แท็กซี่เนี่ยพวกเนี้ยแท็กซี่ ดูรถแท็กซี่เขาประเทศอ่ะ อ่าเป็นไง <laughs> สุดยอด
ทรานส์ฟอร์เมอร์
เชฟเชฟเชฟสถานฟอร์เมอร์
เทียบ
ดูนู่น ใครมีลูกมีผัวส่งมาประเทศนี่แหละมันอยู่น้ำกันแหละ มันไม่ได้หรอกแค่มันบ่มีเมีย บ่ต้องกลัวในเรื่องผู้หญิงบ่มี เมืองนี้บ่ใช่มีผู้หญิงดูดิรถมอไซค์บ่มีเพ่นพ่านนะประเทศน่ะ ห้ามกินเหล้าห้ามขี่มอไซค์ ขี่ได้แต่แต่จักรยาน เมาแล้วย่างออกมาเพ่นพ่านบ่ได้แค่งงตรงนี้แหละ ใหญ่แมคโคร เมกา เมกาเจ็ดร้อย แคทสามสองศูนย์
มึงเขาปล่อย
ดีเอล เนี่ยรถเขาปล่อยทิ้ง รถล้าง เขาสุสานรถอย่างเดียวนะแถวนั้นผมมีซ่อม
เรือเว้ยเรือไอ้นั่นเรือสปีดโบ๊ท
ไหน มีเรือด้วยนะ
เรือสปีดโบ๊ท
ผมก็เฮ็ดได้เรือ เฮ็ดเรือเสร็จก็ไฟล้นเลยเบิ่ง
อ้าวมันเอียงวะแทงน้ำมัน
อันนั้นแท่งประปาด้วยแถวนี้เขาใช้เอาน้ำทะเลมาเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นประปา บ่เหมือนบ้านเขาอะ เขื่อนแห่งไอ้เหี้ยเขื่อนแห่งปุ๊บ
มันมีเพื่อน
เขื่อนแห่งนี่ทิ้งตกใจนี่นี่สิบล้อนี่จอดทิ้งกันมั่วตัวหมดอะประเทศเนี่ย รถพังเขาจอดทิ้งเลย ไม่เห็นละ จากแม่งอย่างตรงซื้อ เป็นภาษากับบ่รู้อ่านบอกเดี๋ยวเบิ่ง ประเทศเขานี่เขาจอดรถทิ้งกันสิบลงสิบล้อ ผลิตผลิตผลิต หลับ ผลิตหลับ
วิสลิป สลิป สลิป
sleeping เมื่อคืนบอกเมาจัดวะ
สลิป
ตำรวจอ่ะ
โอ้ยสลิป
นี่คนขับรถ สุดยอด
สลิป
รถติดเหมือนกันนะบ้านเขาอะว่ามันรถติด อันนี้มันคือเมือง เมืองที่เป็นเมืองกำลังสร้างสร้างเมือง
ในงานมันยิงบ่มีเลย
แต่เรื่องผู้หญิงหายห่วงได้เลยบ่มีกระเทยก็บ่มี ประเทศนี้เขาบ่ต้อนรับกระเทย สตรีกับอิหยังวะสตรีกับ สตรีสเตทวะ
สตรีแต่แล้ว
<laughs> สตรีแต่เจ้า <laughs> มันบ่มีหรอก แต่ถนนบ้านเขาสะอาดนะ แต่ต้นไม้ประเทศนี้บ่มีนะครับบ่ค่อยจะมีหรอกหาดูยากอะ
ตรงไหนเขาเอิ้นหยัง ออดีออดี
ต้นไม้ออดีเองรุ่นน่ะรุ่นนี้ออดีวะออดี
สี่ต่อ
เบิ่งป้ายทะเบียนมันสี่สี่เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเบิ่ง
สี่ต่อสี่ต่อ
โอ้เหี้ยกล้องมันมาชัดแล้วอะ รถประเทศเขาแม่งไม่แต่รถหรูๆอะรถเก่าๆบ่มีขับหรอกเขาทิ้งหมด กูก็บ่รู้กูจะบ่นน้ำเหี้ยงวะ
แทงน้ำครับ
โรงน้ำมันบ้าอันเนี้ยโรงน้ำมัน เนี่ยที่เขาส่งไปประเทศเขาอะส่งไปประเทศไทยเนี่ย แทงน้ำมัน อืมไอ้สัตว์ตอนแรกก็คิดว่าการจราจรดีหรอก ขับเริ่มขับรถสันตีนละ นั่นมอไซค์เขาบ่มีอะ แต่จริงๆเขาบ่ให้ขี่นะประเทศในมอไซค์
ขี่ได้อยู่แต่บ่ได้ไปขี่นอน
ประเทศไทยยังบ่มีนะครับแมนแมนสิบล้อ อยู่นี่เก่าแล้ว อืมอืมขับวนมั่วตัวหมดอะ นู่นนู่นนู่นดูขี้เกียจรถติดอะขี้เกียจนั่น นั่นการจราจรดีมาก
ฮัลโหล
ประเทศนี้ว่ามีการเกิดอุบัติเหตุครับ
เอ้ย กำลังย้ายรถกลับ เสร็จเสร็จแล้ว เออ
เสร็จแล้ว
กินแต่ข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงบ่ได้กิน ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินบ่ทันไปถึงเลย เก้าโมง
เหตุงานมื้อนี้เหตุงานประมาณ
บ่ายบ่ายสอง
มันมีการเจ็ดร้อย นี่รุ่นเดียวกันกับที่เขาเอามา เป็นเป็นเทรลเลอร์ด้วยครับอันนี้ก็เป็นสิบแปดล้อยาวครับ
ไม่ได้นาฬิกาด้วย เอ่อสิบเอ็ดโมง
ลากไมโครคันที่ผมขับมา แคทสามสองศูนย์กระบอกดำ ตัวใหม่ล่าสุดครับ
Eleven eleven
รถนี้รถใหม่
ฮะ
ขับรถใหม่ครับ
อิหยัง กินข้าวกับกินข้าวผัดไก่เมื่อคืนนี่แหละ
กินแต่เหล้าบอกแล้วเด้อกินเหล้าร้องเพลงเต้น
นึกว่าเป็ดบ่แม่นไก่โอ้โหนึกว่าเป็ด